ไอ้ดินค่ะไอดินเราเจอกันอีกแล้ววันนี้เรามาทําอะไรลูกวันนี้เรามาทําอะไรกันเรามาทําอะไรกันครับทำอะไรนะทำเป็นอะไรนะคะให้ยาให้ยาให้เอเธอร์ขาเอเธอร์อยู่ไหนคะอยู่ที่เล่นน้ำที่เล่นน้ําคือที่ไหนล่ะลูก ไอเธอไปมา,มาทำอะไรเนี่ยวันเนี้ยม,นะมาเล่นน้ำมาเล่น้เธอเข้าป่าอีกแล้วนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ยไนะอเธอเข้าป่าอยู่แล้วอีกแล้วอ่ะลูกแล้หนูยอยากเข้าป่าไปเล่นน้ำอือหือชอบเหรอคะใช่โอ้โหแล้วเนี่ยถืออะไรอยู่นะมันคืออะไรที่ถืออยู่อะสมองสมองเอามาทำไมล่ะเอามาทำเอามาแบบนี้แล้ววันนี้หนูหน,หนูหนูทำอะไรอะ่ะลูก ทางเซนอีกแล้วเหรอคะโอ้โหดูทำหน้านชอบไหม,มเนี่ยาาชอบอนินพอแล้วลูก,ไ,กไปไหนฮะลูก โผล่บ้างไหนเนี่ยลุงอยู่ไหนตายมีอยู่นี่ตาวตกลงแล้วนี่ตกลวนี่นะเอามาน่อยๆอีกง่ายเพิ่ะ เข้าไหมาลูกโอเคเอาลึกๆเอาลึกๆแล้ววันนี้เธอมากับใครบ้างคะม่จับ ามาตับมาตับมาตับใครก็มาตับใครคะมาตับไอดีพี่พีคนเดียวเหรอลูกไอดีไอดีแล้วใครอีกคะใครเหล่านี่ใครล่ะชื่ออะไรมัง่งพี่พีปโป้ดีแล้วนี่นี่กำลังทำอะไรเนี่ยเนี่ยกำลังทำตตอะไรตอกสมอ,ตตองตอกสมองลงไหมจ<ะ>มันลงไหมนะ่ะเดี๋ยวใส่ทอน อะไรนะคะจะใช้ท่อทุบแจะใช้ค้อนทุบเนี<ะ>่ยถ้าจะขี่มาเลยหรอ